ลองดูกันว่าเขาเป็นใครนะครับหน้ากากสายไหม ถอดหน้ากากครับ
ปาเต้
จากบุคลิกลักษณะ
ปาเต้
ปาเต้ เลซี่ล็อกซี่
จะใช่บุคคลที่เราคิดหรือเปล่า
ปาเต้
หน้ากากสายไหมถอดหน้ากากครับ ขอเสียงปรบมือให้ครับ ออกัสยุทธนา โหโปรเจกต์นี้เห็นกันอยู่ตลอดเวลานั่งขบวนเป็นกรรมการป๋า
เห็นกันอยู่ลัด
แล้ววันนี้มาเป็นหน้ากากเองรู้สึกยังไงครับป๋า
รู้สึกร้อนมากเลยครับ
ร้อนใช่ไหม
ผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไมคนที่นั่งกันอยู่ตรงนั้น แล้วเขาต้องคอยมีคนมาพัดวีระหว่างที่ต้องนั่งพักผ่อน
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ป๋าถามว่าวันเกิดใคร
ครับ
ร้องเป็นอยู่เพลงเดียว
แค่อยากเล่นไฟเย็นไม่มีอะไร
ครับ
เติมไฟให้ป๋าเติมไฟให้ป๋า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณในความเหน็ดเหนื่อย
เก่งมากรายการติดต่อไปปกติเราเจอกันอยู่แล้วเป็นคณะกรรมการบอกให้มาเป็นหน้ากากทำไมถึงตกลงครับป๋า
เอาจริงๆเลยนะ
เอาจริงเลย
คืออยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะว่าพวกเราอ่ะไม่เคยรู้เลยว่าหน้ากากเขาต้องทำอะไรบ้างยกเว้นคนที่เคยมาเป็นหน้ากากอย่างคุณหอยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้ผมอยากรู้
นี่ลืมพฤษภได้ไงคะ
อ๋อใช่ใช่
พฤษภไง
ใช่คุณนุ้ยด้วยใช่คุณหอยคุณนุ้ยคุณตั๊กอย่างเงี้ยเขาเคยมาเป็นแต่เราไม่เคยไงแล้วเราอยากรู้ว่ากระบวนการมันคืออะไรทำไมเราถึงไม่รู้เรื่องเลยเขาไปแต่งตัวตรงไหนเขาไป เขาจอดรถตรงไหนแล้วเขาแอบขึ้นมายังไง
ก็เลยตัดสินใจรับ
ป่าไปสืบ
ใช่แล้วพอได้รู้ทั้งหมดก็พบว่าก็ถามไอ้หอยเอาก็ได้ อยากรู้อะไรก็ถามหอยถามนุ้ยเอา
แล้วสนุกไหมเอาจริงป๋า
เฮ้ยสนุกมากแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือผมเนี่ยมาตั้งแต่ตอนเย็นละระหว่างที่คุณถ่ายทำกันอยู่เนี่ยแล้วก็จะมีหมอนวดมาบริการจับเส้นนวดกันแบบนวดไป3 ชั่วโมงนะฮะรอจนกว่าจะได้เวลาเข้ามาแล้วก็มีคนไปเอาอาหารไปให้คือเหมือนแบบเป็นห้องพักระดับ VIP
โลกส่วนตัวเลย
เป็นโลกส่วนตัว
คือห้ามออกมาแหละพูดง่ายๆ
ใช่คือเขาขังเราไว้แต่มันเป็นห้องขังที่แบบสุขสบายมากใช่ครับ
ไม่คิดว่าป่าจะร้องเพลงดีขนาดนี้
เฮ้ยป๋าร้องเพลงดีเล่นละครเวทีก็แล้ว
ใช่แล้วจะบอก
ครบ
แล้วตอนที่อยู่ภายใต้หน้ากากเนี่ยรู้เลยว่าจังหวะการพูดอ่ะไม่ใช่ป๋าเต็ดคนนี้คือเขาจะมีจังหวะอะไรที่แบบ
แล้วนุ้ยอ่ะตอนแรกนุ้ยบอกว่าไม่ใช่นักร้องแต่ครูอ้วนยืนยันว่านักร้องแน่ๆ
ความรู้ดนตรีเพียบ
เขาสามารถทำให้เราเป๋ได้ว่าเป็น
เลซี่ร็อก
เลซี่ร็อกซี่ในตอนที่เขาแรปนะ
เหมือนผมชมต้นหอมว่าเป็นระดับคุณครูนั่นเหรอครับ
อะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วก็แหกกันหมดอ่ะ
แต่ป๋าเก่งจริงๆ เพราะว่าหนูเคยร่วมงานกับป๋าละครเวทีชายกลาง หนูก็จะเห็นป๋าร้องเพลงอีกเสียงหนึ่งอีกแบบหนึ่งแต่ครั้งเนี้ยเป็นเสียงที่หนูไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วไม่คิดว่าป๋าจะทำได้ดีขนาดนี้เลยค่ะ
ป๋าตั้งใจมากนะ
แต่ป๋าคือเป็นคนที่เก่งมากๆอยู่แล้ว ทุกคนชมเลยจากละครเวทีว่าป๋าเป็นคนมีความสามารถ แล้ววันนี้ป๋าก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเฮ้ยป๋าไม่ได้แค่แบบทำได้แค่เนี้ยป๋าทำได้อีกไปเรื่อยๆ จนกว่าป๋าจะหมดลมหายใจอะ
ไม่ต้องรีบก็ได้
ป๋าไม่รีบ พูดถึงเพลงหน่อยป๋า
ครับ
เพลงเนี่ยเราได้ยินทั้งการแรปและคือผมรู้สึกทุกอย่างมันแบบเหมือนรวมปั่นอยู่ในเพลงเดียวเลยป๋าอันนี้คือดีไซน์ออกมาเป็นแบบไหน
พยายามใส่ทุกอย่างที่เราคือเรานั่งเป็นกรรมการมาหลายซีซั่นแล้วไง
ครับ
เราก็จะจำไว้มันมีมุกไหนบ้างเฮ้ยมันมีมุกแรปไว้ขอใส่แรปเข้าไปด้วยมันมีมุกแบบลากเสียงยาวๆสูงๆดนตรีหยุดหมด
ต้องมี
ใส่เข้าไปด้วยมันมีมุกแบบ ad-lib เออเฮ้ยเฮ้ยอะไรพวกนี้ใส่เข้าไปด้วยใส่แบบทุกอย่างเท่าที่จะมีได้แล้วก็รวมมาเป็นเพลงนี้
เหมือนเป็นเพลงเทกระจาดพูดง่ายๆใครจะคิดว่าป๋าเต็ดจะมายืนเป็นหน้ากากทำไมถึงเลือกเป็นหน้ากากสายไหมครับป๋า
คือผมว่าสายไหมมันเป็นขนมที่มีความลึกซึ้งอยู่ในนั้นครับ
เล่าสิ
อันนี้ซีเรียสครับไม่ได้จะเอามุกคือสายไหมเนี่ยมันทำจากน้ำตาลอย่างเดียว
ใช่
ซึ่งมันแปลว่าถ้าเรามองมันในแง่ดีนะฮะน้ำตาลที่มันเหมือนไม่มีอะไรเลยเนี่ยแต่ว่ามันสามารถแปลงรูปเป็นอะไรที่สวยงามสีสวยงามแล้วมันกลายเป็นเหมือนกับความฝันของเด็กได้แต่ในขณะเดียวกันถ้ามองในแง่ร้ายไอ้ความสวยงามนั้นเมื่อกินเข้าไปมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยมันมีแต่น้ำตาลมันเป็นขนมที่ลึกมากครับ
เป็นขนมที่ลึกมาก
มองได้สองแง่เหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้า
ก็เลยชื่นชอบ
พอป๋าเอาหมวกออกได้ไหมฮะอยากเห็นชุดเต็มๆอยากเห็นชุดเต็มๆ
เป็นไง
พอมองภาพอย่างเงี้ยเหมือนป๋ารู้ตัวตอนแก่ <laughs> ว่าชอบใส่ชุดน่ารักน่ารัก
เอ้าป๋าใช่ใช่ไหมฮะ
เอ้ยน่ารักชอบ
น่ารักน่ารักเห็นเป็นแบบพุ่มพุ่ม
น่ารักดีเอางี้ป๋าฝากผลงานซะหน่อยตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับที่เราติดตาม
ตอนนี้ผลงานที่สำคัญมากนะครับต้องยืนยันอีกทีเพื่อความมั่นใจว่าเขาจะไม่ปลดเราออกไปนะครับ
ครับ
The Mask งานวัดนะครับติดตามชมให้ได้นะยังเป็น commentator อยู่ต่อไปนะครับ
ผม
และก็ยังมี The Cassette อีกด้วยนะฮะที่ช่องเดียวกันนะฮะซึ่งก็โอ้โหใครที่ยังต้องการบรรยากาศการฟังเพลงในยุค The Cassette ก็
ยุค 90 อะไรประมาณนี้
นะครับ
ครับผมเดี๋ยวนี้ป๋ามีรายการออนไลน์ด้วย
ขอบคุณมากเลยนึกว่าจะไม่ได้พูดแล้ว
เชิญครับป๋าครับ
ป๋าเต็ดทอล์กนะฮะก็สามารถไปสมัครกันได้เป็นทั้งทาง YouTube Channel หรือทาง Facebook ก็ search หาคำว่าป๋าเต็ดครับ
เฮ้ยแต่ผมเห็นผลงานของเขาอีกชิ้นในออนไลน์นะเพิ่งได้เปิดเจอเลย
ค่ะ
เต็ดเทส
เอ้ยอันใหม่ล่าสุดเลย
เต็ดเทสอ๋อใช่ครับคือ
ตัวเองยังจำไม่ได้เลยเนี่ย
งานเยอะไง
เยอะอะ
บิ๊กเมาน์เทนก็ต้องทำคำถามสุดท้ายอันนี้คืออะไรป๋า
เออใช่
คืออะไร
เอาจริงๆเลยนะคือผมกลัวมากว่าทุกคนจะต้องจำผมได้เพราะว่า ผมก็เลยต้องพยายามหาท่าอะไรที่ผมไม่ค่อยทำอ่ะ
เบี่ยงเบนความสนใจ
เท่านั้นเองแล้วผมก็ไม่รู้จะทำอะไร ถ้าเกิดผมอยู่เฉยๆเนี่ยผมว่า character ผม
มันออก
ใช่ ผมก็เลยต้องทำอะไรก็ได้
เลยทำให้เราสับสนจริงเลยทำให้เราสับสนเป็นคาราบาวบ้าง เป็น
ปีเตอร์ KOPP บ้าง
เป็นต๊อกสุปกรณ์บ้าง
ใช่ฮะ
เป็นพี่มอสบ้าง
ครับ
เป็นหญิงลีบ้าง
ครับ
ใช่
แล้วทำไมเวลาทายมึงทายเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยครับว่าป๋าเต็ดครับ
ตอนสุดท้ายหลังจากถามตอบไง
ทำไม
ตอนฟันธงก่อนน่ะคือไม่มีใครทายว่าป๋าเลย
ใช่
ถามตอบเสร็จแล้วโหคนใกล้ตัว
ใช่
ก็เป็นเสียงเดียวว่าป๋าเต็ดนะครับ อย่าลืมติดตามผลงานทุกๆผลงานของป๋าเต็ดนะครับ วันนี้ปรบมือแล้วกรี๊ดนะครับป๋าเต็ดยุทธนา ให้เกียรติ